สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เมื่อนี้มาพบมาพ้อกันกับน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจเก่านะครับ เมื่อนี้สิ พามาใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับผมก็เฮ็ดแล้วแล้วนะครับใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำผักนะครับ จะมาเบิ่งพืชผักสวนครัวนะครับของทาง ฟาร์มเฮานะครับก็บ่ได้เฮ็ดขายนะครับเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินนี่แหละ ชีวิต บ้านๆเฮานะครับ พอเพื่อลด รายจ่ายนะครับ เพิ่มรายได้ของเฮานะครับ ผักพืชผักสวนครัวเฮาก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นผัก แพรวนะครับบ้านเฮาผักแพรวบ้านเฮา ตัวนั้นก็สิเป็น ผัก หอมใบเลื่อยนะครับคือหอมเปรย์ ฝั่งนี้ก็สิเป็น อันนี้อันนี้ก็มามาจากตลาดทั้งเบิดนะครับที่ใส่แล้วเฮาก็เหลือแต่หากมัน ตัดหากมันเอามาปลูกนะครับมันสิขึ้น เขาก็เริ่มขึ้นนะครับ เขาก็เริ่มขึ้นว่ายังไงนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นผักหอมบัว ผักหอมบัวตัวนี้เบี้ย เบี้ยคะน้านะครับบ่มีองปลูกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่มีองปลูกแล้วอยากสิปลูกใส่ๆพี่น้องเลยทางผลกะ ถึงลงไอ้สลัดนะครับสลัดแก้วนะครับ เดี๋ยวให้รดน้ำนะครับถึงจะลง โรยปุ๋ยบางๆไว้ มองนี่แปลงนี่ก็จะเป็นผักบุ้งพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ผักบุ้งกำลังงามครับมันอาจจะมี หนอนมีหยังแน่นะครับ มีหนอนมีหยังมากินแน่ครับนี่เห็นบ่มันมีศัตรูพืชผมบ่ได้ฉีดยาหยังเลยนะครับ บ่ได้ฉีดยา น้ำส้มควันไม้ก็บ่ได้ใส่นะครับว่าจะเอาน้ำส้มควันไม้มา มาหดอยู่นะครับเพราะว่า มัน ศัตรูพืชมันหลายครับพี่น้องศัตรูพืชหลายอีหลีนะครับ อาหารนั่นก็เป็นผักชีนะครับผักชี อีตูโหระพาเบี้ย นะครับ กะเพราก็เหี่ยวแห้งลงแล้วมันทีผด นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไงบ่ต้นไหนไงก็ว่าว่ากันผักชีครับ แต่นั่น บ่งามปานใด เอาย้อนออกไปปลูกแน่ละ อันนี้ก็สิเป็นหอมใบเลื่อยครับนี่ เบี้ยมันหอมใบเลื่อยเอาในปลูก ตอนแรกผมคิดว่ามันสิบ่ขึ้นผมก็เลยเอา ไอ้เนี่ยสะระแหน่ที่ซื้อมาจากตลาดนะครับเหลือไส้ ก็เอามาซ้ำไว้ กำลังเกิดกำลังแตกผักซี่ก็กำลังใหญ่พี่น้อง เอาไปกินหลายรอบแล้วผักซี่ก็ได้ ย้อนย้อนไปกินนะครับ ฟังทั้งพี่ป่ะนี่ นี่นะ ที่เฮากำลังย้อนตัวนั้นมา เฮาที่เฮากำลังเฮ็ด ทางนี้สิปลูกก่อนนะครับ คะน้าคะน้าใบเห็นบ่ กำลังงามเลยพี่น้องก็สิมีงามแน่บ่งามแน่นะครับ มันเป็นดินทรายครับ เป็นดินทรายดินจะแน่น เราต้องมันพรวนดินให้เขาเพื่อให้น้ำให้ดินให้หากมัน อ่าเจริญเติบโตออกไปนะครับฟังข้างนั้นก็พรวนแล้วนะครับเพิ่งลงได้อาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ เอาผ้าสแลนออกแล้วนะครับ ฟังข้างนี้ เพิ่งพรวนดินแล้วนะครับ พรวนดินเพิ่งเสร็จ ขนาดกัน แล้วผักบุ้งแก้ว ผักสลัดแก้วว่านี้ผักบุ้งแก้ว สลัดแก้ว จักสิจักจะงามบ่งาม บ่ได้หดน้ำนะครับ ปุ๋ยก็ทับ <laughs> ใบอยู่ บางครั้งนั้นก็จะเป็น ข้าวโพดครับ ขึ้นบ่ค่อยขึ้นมาได้นะครับซื้อมาถุงละห้าบาทน้ำตลาดนะที่เขาแบ่ง ศัตรูพืชเต็มอยู่นอนกัดกิน เหลือก็ได้กินครับพี่น้องกะสี นี่ประมาณนี้นะครับคือผักสวนครัวของเรา ซุ้มนี่ก็สิเป็นที่เหลือจากที่เราใส่ทั้งเบิดนะครับ ขึ้นชาย เหลือจากที่เราใส่ผมบ่ได้ปลูกนะครับบ่ได้ เอาเม็ดเอาในมาปลูกนะครับ เหลือจากขึ้นชายเหลือจากไอ้ตลาดนะครับเราก็ตัดเอาแต่ กลางแต่กิ่งมันไปเหลือเหลือหากไว้นะครับ กำลังงามเลยเห็นบ่ กำลังงามเลย กำลังขึ้นนะครับ หอมใหญ่ครับ <laughs> หอมใหญ่ ที่เขาเหลือใส่จากครัวเรือนเขาใส่บเบิดเขาก็มาปลูกไว้นะครับ เอาฝังไว้ สองหัว จะขึ้นบ่ คอยติดตามกันไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ เรื่องประมาณนี้นะครับก็ ต่อไปผมก็จะรดน้ำรดหยังนะครับ รดน้ำรดหยังเขาแล้วครับเพราะว่าค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็ค่ำแล้ววันนี้รดน้ำอยู่ อาจจะหกโมงแรงแล้วนะครับจริงๆการรดน้ำก็ยังมื้อแรงบ่รดก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมรดเพราะว่าผมเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับผมจะรดน้ำ นะครับ ยังมื้อแรงบ่รดก็ได้เน้นยังมื้อเช้า นะครับยังมื้อเว้นเพราะว่ายังมื้อแรงการคายน้ำคายหยังแล้วนะครับ การใส่ปุ๋ยคือกันนะครับให้ใส่ยังมื้อแรง บ่แม่นนะครับเว้าผิดการใส่ปุ๋ยให้ใส่ยามมื้อเช้าอาจจะดีกว่านะครับเพราะว่าพืชมันจะได้นำไปใส่นะครับ นำไปใส่ดีกว่าเอาใส่ยามมื้อแลงนะครับแต่ว่าผมไม่มีเวลายามมื้อเช้าก็เลยต้อง มาใส่ยามมื้อแลงนะครับใส่ยามมื้อแลงอันนี้คือเป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เคล็ดในการปลูกผักปลูก ปลูกพืชผักสวนครัวเพราะว่าจะเอียงก็แล้วแต่นะครับ ยามมื้อแลงอย่าหดนะครับให้หดยาม กลางเว้นนะครับยามมื้อเช้าหา สี่โมงห้าโมงเช้านะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ